สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประกายทองวิลเลจนะคะวันนี้เราจะพาไปชมบ้านสามชั้นกันนะคะบ้านของที่นี่นะคะสามชั้นก็คือว่าอยู่อาศัยก็ได้ทำโฮมออฟฟิศก็ดีนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสาย work from home นะคะบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านพร้อมๆกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็บ้านหลังนี้เนี่ยจะจอดรถได้ถึงสองคันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะด้านหน้ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะห้องเก็บของด้านหน้า ก็จะมีประตูแบบนี้นะคะเป็นนี่ เราออกแบบมาให้สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันนะคะ เข้ามาก็จะเจอกับมุมห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนี้นะคะกว้างสบายมากๆเลยนะคะพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะคะไปยังในส่วนของมุมรับประทานอาหารนะคะตรงนี้ แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่าง ถัดมานะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะโครงการจัดทำให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะพื้นที่ของบ้านสามชั้นของที่นี่นะคะด้านหลังก็จะมีพื้นที่ลานซักล้างด้านหลังซึ่งสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้อีกด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีด้วยกันสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมชั้นสองแล้วก็ชั้นสามพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองของตัวบ้านแล้วนะคะก็ขึ้นมาเนี่ยเราจะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์ด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีห้องนอนนะคะอีกสองห้องเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนด้านหน้ากันค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องนอนชั้นสองด้านหน้านะคะน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้หลายรูปแบบเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆเลยสำหรับบ้านสามชั้นของเรา ที่นี่พื้นที่ใช้สอยสองร้อยสามสิบห้าตารางเมตรนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูในส่วนของห้องนอนด้านหลัง แล้วก็ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะ สะดวกมากๆเลยแล้วก็นี่ห้องนอนหลังก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะชั้นสอง พื้นที่ก็กว้างพอๆกับห้องนอนด้านหน้าเลยนะคะฝ้าสูงโปร่งอากาศถ่ายเทนะคะมีระเบียงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เอ่อเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสามกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ถึงชั้นสามแล้วนะคะ นี่ใครที่เป็นสาย work from home นะคะทำงานที่บ้านนะคะทำงานออนไลน์หรืออะไรนะคะก็เดี๋ยวลองมาชมชั้นนี้นะคะก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องดูทีวี นะคะ เราตกแต่งเป็นห้องดูทีวี แล้วก็ตรงชั้นสามเนี่ยระเบียงมีระเบียงอีกเช่นเคยนะคะ ห้องนอนหลังคือทุกห้องนอนทั้งชั้นสองและชั้นสามเนี่ยมีระเบียงทุกห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของชั้นสามนะคะ เราสามารถจัดวางเป็นมุมดื่มกาแฟทานของว่างได้นะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำด้วยนะคะ ทางด้านนี้ ห้องน้ำก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นสีขาวลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้ง นี่นะคะ ก็จะกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้แล้ว สะดวกมากๆเลย ใครที่ทำงานก็คือครบจบที่ชั้นสามนี้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนด้านหน้าของชั้นสามนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนหน้าของชั้นสามนะคะ ห้องกว้างมากๆเลย นี่ค่ะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ หรือว่าใครที่จะกั้นแบบเป็น walk-in closet นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ในโครงการนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ทั้งคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำส่วนบุคคลไว้บริการลูกบ้านนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลดีๆ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้นะคะ แนะนำเลยประกายทองวิลเลจนะคะ ตอนนี้เรายังมีบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอน บ้านสามชั้น แล้วก็ทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ